นะกลับมาติดตามจัมโบ้รุ่นหนึ่งพี่นะครับนี่ฮะ รุ่นหนึ่งนะพี่นะอนาคตนี่ไกลแน่นอนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับที่จะสร้างเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นหนึ่งนะครับจะอ่า กระแสจะดีมากนะครับกระแสดีมากตอนนี้มีกระแสมาเรื่อยพี่นะฮะกระแสดีมาเรื่อยครับตอนนี้ผมก็มีเยอะมีอ่ามีมาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับนะก็ตามเก็บอ่ารายการจีวรแล้วมาเปิดแบ่งปันพี่น้องครับร้อยสองร้อยกำไรบ้างนะฮะบอกเลยว่ารายการจีวรนี้มีมาให้สององค์นะพี่นะได้มาสององค์นะครับนะขอให้ทันนะพี่นะเอาให้ทันนะครับรายการจีวรนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์ครับติดจีวรหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับนะฮะเพราะปู่โต๊ะเป็นต้นฉบับอ่าพระปิดตาด้วยเป็นองค์ครูนะพี่นะครับมีติดจีวรหลวงปู่ด้วยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับถ้าหากพี่ไม่สนใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับนะราคาหลักร้อยพี่นะฮะของแท้พี่การันตีแท้จากวัดนะครับนะผมการันตีแท้ให้เลยตลอดชีพพี่นะฮะมีทั้งเก็บเงินมาทานแล้วก็จัดส่งฟรีพี่นะครับจัดส่งฟรีทุกรายการนะครับนะถ้าพี่น้องสนใจกันไหนตามลำดับรายการไว้พี่ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้พี่นะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยครับนะฮะเดี๋ยวเรามารายการหนึ่งเลยครับพี่ชายฮะมาชมรายการที่หนึ่งเลยครับ รายการที่หนึ่งวันนี้ครับมาเป็นพระปิดตาครับรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวนะครับนะเป็นเนื้อผงขาวสมเด็จนะฮะนี่ฮะ เป็นเนื้อตะกรุดทองคำพี่หมายเลขค้นเบอร์สามหนึ่งครับหมายเลขค้นเบอร์สามหนึ่งครับเป็นตะกรุดทองคำเดี่ยวพี่รายการนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะ รายการนี้เปิดอยู่ที่หนึ่งพันบาทนะครับนี่ฮะ นะฮะเข้ามาต่อรองกันได้นิดนึงพี่นะฮะนิดนึงครับนี่ฮะ หนึ่งพันบาทนะพี่นะตะกรุดทองคำเดี่ยวนะครับเป็นรายการบนสุดนะครับของรุ่นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับนะมาลุยต่อรายการที่สองครับรายการที่สองเป็นเนื้อก้นครกพี่ตะกรุดทองคำนะครับนะวันนี้ตะกรุดทองคำมาสามองค์นะฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ครับนะ ไอ้หนึ่งแปดพี่นะหนึ่งสี่หนึ่งแปดนะพี่นะนั่นหนึ่งสี่ครับพี่นะฮะรายการนี้หนึ่งพันบาทนะครับนั้นเนื้อก้นครกนะครับพี่นะฮะรุ่นหนึ่งนะครับ นะครับมาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่สามครับรายการนี้ก็เป็นเนื้อก้นครกนะฮะอีกหนึ่งองค์ครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์สี่สามครับ เลขโค้ดเบอร์สี่สามนะครับนะตะกรุดทองคำพี่นะฮะตะกรุดทองคำเดี่ยวพี่รายการเนื้อบนสุดนะครับนะฮะชุดเนื้อรายการเนื้อบนสุดนะครับหนึ่งพันบาทนะครับถ้าสนใจเข้ามาต่อรองกันได้นิดนึงพี่นะครับนี่ฮะ องค์นี้สวยๆพี่นะครับนูนๆสวยครับนะรุ่นแรกพี่นะฮะตันนะฮะสบายใจได้นะครับนะรุ่นหนึ่งนะครับ นะฮะเก็บตอนนี้ได้รีบเก็บพี่นะครับนะก็รุ่นที่ผ่านมาก็ได้เห็นนะพี่นะของวัดโพธิ์ศรีอาจนะครับนะก็หลายรุ่นนะของหลวงปู่พี่นะครับ อย่างเสมาสมปรารถนาตอนนี้ก็ไปหลายหมื่นแล้วพี่นะครับนะที่ออกวัดโพธิ์ศรีอาจนะครับและหลายรุ่นนะพี่นะรุ่นดังๆที่ออกวัดโพธิ์ศรีอาจเยอะนะครับนี่ฮะต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับ รายการนี้แปดร้อยบาทครับ นี่ฮะรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ อ๋อนี่กระดาษติดเดี๋ยวผมเอาให้ฮะ รายการนี้แปดร้อยบาทนะครับพี่ใหญ่นะฮะ นี่ฮะเอาออกให้แล้วนี่ฮะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าพี่นะรายการเซอร์ไพรส์ติดจีวรหลวงปู่นะฮะนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่แปดร้อยบาทนะครับราคาเดิมพี่ชายราคาเดิมครับเป็นเนื้อเขียวมรกตครับนะฮะเป็นเนื้อเขียวมรกตนะพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาเป็นการที่ห้าครับเป็นเนื้อว่านเกสรนะครับนี่ครับติดจีวรหลวงปู่เหมือนกันครับรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะพี่ไม่ได้มีทุกองค์นะพี่ชายนะฮะไม่ได้มีทุกองค์นะครับเปิดมาสามร้อยองค์จะได้สักองค์หนึ่งนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้ไปปิดต่อมาให้พี่นะครับนะ สวยๆพี่นะครับนะว่านเกสรนะครับนะรายการนี้เนื้อว่านเกสรน้ำมันครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่แปดพี่รายการนี้แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่ห้า รายการที่หกครับมาลุยต่อครับนะรายการนี้เป็นว่านนะฮะเนื้อพุทธคุณนะครับนะเนื้อพุทธคุณนี่นะครับ นี่ฮะ นะฮะที่สวยเลยครับนะเลขค้นเบอร์สี่หกพี่ เลขค้นเบอร์สี่หกนะครับนะพี่รายการนี้นะครับ นี่ฮะเนื้อพุทธคุณนะครับนี่ แข้งท้องฝาบาทพี่กำไรเงินแท้นะครับแข้งท้องฝาบาทกำไรเงินแท้ครับเลขค้นเบอร์สี่หกพี่รายการนี้เปิดอยู่ที่แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ นะลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะครับนะเป็นเนื้อเขียวมรกตครับกำไรเงินแข้งท้องฝาบาทพี่เลขค้นเบอร์สองห้าครับเลขค้นเบอร์สองห้าพี่นะถูกใจเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่แปดครับน้ำเนื้อก้นครกครับ แข้งท้องฝาบาทกำไรเงินแท้พี่แข้งท้องฝาบาทกำไรเงินแท้พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หกครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หกพี่นะฮะรายการนี้สวยเลยพี่ชายนะครับรายการนี้สวยเลยนะครับนะ รายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปครับเจ็ดร้อยบาทเท่ากันพี่ชายฮะสามมีสามเนื้อครับนะ ต่อมาครับเป็นรายการนี้ครับเป็นรายการอ่าเนื้ออ่าเขียวมรกตนะฮะทำผิวทำผิวโบราณพี่เนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สองพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับ มาดูต่อครับเนื้ออ่าเนื้ออิฐลงรักครับนะรายการนี้เป็นเนื้ออิฐลงรักนะครับนะเลขโค้ดเบอร์สี่สี่ครับเลขโค้ดเบอร์สี่สี่พี่นะครับนี่ครับสวยๆพี่นะฮะเงาเงาเลื่อมๆเลยพี่เนื้ออิฐลงรักนะครับนะรายการนี้นะฮะรายการที่สิบแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทจะส่งฟรีพี่ มาดูต่อวิชารายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปกวนอูครับเป็นเนื้อผงธูปกวนอูนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่พี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทจะไอ้สามร้อยบาทจะส่งฟรีครับรายการนี้สามร้อยบาทจะส่งฟรีครับพี่ชาย มาดูต่อพี่รายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นเนื้ออ่าเนื้อพุทธคุณนะครับน้ำพุทธคุณทำผิวโบราณครับ เนื้อพุทธคุณทำผิวโบราณนะครับนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์เจ็ดหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดหนึ่งครับเนื้อพุทธคุณทำผิวโบราณครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องสามร้อยบาทนะครับจะส่งฟรีครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการที่สิบสามครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเลขค้นเบอร์หกสี่นะครับเลขค้นเบอร์หกสี่พี่รายการนี้แบ่งปันสามร้อยบาทนะครับจะส่งฟรีพี่ชายสามร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับนะฮะรายการที่สิบสามนะครับพี่นะฮะ ต่อมากันที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อว่านเกสรนะครับเป็นเนื้อว่านเกสรน้ำมันครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ อ่าสามร้อยบาทนะครับเลขค้นเบอร์สี่เก้าครับเลขค้นเบอร์สี่เก้าพี่นะจะสวยอย่างนี้เลยครับนะฮะจะสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ แบ่งปันพี่น้องนะครับสามร้อยบาทจะส่งฟรีพี่เลขค้นสี่เก้านะครับเนื้อว่านเกสรรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สี่นะครับต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อเขียวมรกตทำผิวโบราณครับเป็นเนื้อเขียวมรกตนะฮะทำผิวโบราณพี่เลขค้นเบอร์สามสี่ครับเลขค้นเบอร์สามสี่นะครับนี่ฮะ นี่ครับคุณเบอร์สามสี่พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับรายการนี้กับรายการที่สิบห้าแบ่งปันพี่น้องสามร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบหกครับ รายการที่หกครับมาเป็นพระผงขาวสมเด็จนะครับปิดแผ่นทองใหญ่นะครับเลขขนเบอร์แปดเก้าครับปิดแผ่นทองคำแท้ใบใหญ่พี่เลขขนเบอร์แปดเก้ารายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดเนื้อผงพุทธคุณครับปิดแผ่นทองคำแท้ใบใหญ่ครับเลขขนเบอร์เก้าเจ็ดครับเลขขนเบอร์เก้าเจ็ดนะครับน่าจะมีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะพี่นะปิดทองคำพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทนะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับเลขขนเบอร์เก้าเจ็ด สี่ร้อยบาทจะส่งฟรีครับพี่ชาย แต่ถ้ายกคู่องค์ไหนครับพี่นะมาบอกผมได้ครับเดี๋ยวมาลดให้นะครับนะมาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดครับเป็นเนื้อพระผงนะผงธูปนะครับผงธูปกวนอูนะครับปิดแผ่นทองคำแท้ใบใหญ่พี่นะฮะหน้าคมๆชัดๆอย่างนี้พี่นี่ฮะให้ดูรายละเอียดนะครับนะเลขคนเบอร์สี่เก้านี่ครับพี่ดูแววตาดูนิ้วครบครับไม่มีรูไม่มีผุนครับรายการนี้สวยๆครับนะด้านหลังด้านยันด้านหลังนี้บอกเลยโอ้โหสวยงามพี่นะฮะยันด้านหลังสวยงามครับเลขคนเบอร์สี่เก้าพี่รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้านะครับเป็นเนื้อพระผงใบลานนะครับนะรายการนี้คลาสสิกมวลสารแน่นครับนะปิดแผ่นทองคำใบใหญ่แผ่นแท้ทองคำแท้ใบใหญ่ครับนะฮะด้านหลังอักขระคมชัดยันไม่มีแตกไม่มีนูนครับรายการนี้สวยๆความคงความคลาสสิกครับเลขคนเบอร์หนึ่งสามสองพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสามสองพี่ดูชอบดูถูกใจปิดเข้ามาได้ขอรู้ภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรครับนะฮะนี่ฮะ ความสวยความงูความชัดเจนพี่นะครับรายการนี้ชัดเจนครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสามสองครับเลขคนเบอร์หนึ่งสามสองพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปครับนะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเก้าครับ ต่อมาครับการยี่สิบครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยครับนะพระผงเทียนชัยดูเทียนพี่นะฮะเทียนอุ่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 นเลยครับนะตรงนี้ครับนะปิดแผ่นทองคำแท้เนื้อเทียนชัยพี่เลขคนเบอร์หกห้าครับเลขคนเบอร์หกห้านะเทียนชัยพี่น้องถามมาว่าคืออะไรนะฮะเทียนชัยคือนะฮะเป็นเทียนที่อ่าจุดก่อนผู้เริ่มพุทธาภิเษกและหรือดับก่อนหลังพุทธาภิเษกเสร็จนะครับนี่คือเทียนชัยคือจุดนำฤกษ์นะครับนะของอ่าประธานพิธีอ่าอย่างเช่นทางปู่ศิลาเสกก็คือปู่ศิลาครับเป็นคนจุดเทียนชัยนะครับนะเป็นประธานนะครับเนี่ยฮะ และเขาก็เอามวลสารนี้มาทำนะพี่นี่ฮะเนื้อเทียนชัยพี่รายการนี้น่าเก็บน่าสะสมพี่เลขค้นเบอร์หกห้าพี่รายการนี้เปิดที่สี่ร้อยบาทจะส่งฟรีครับพี่ชาย มาลุยกันต่อครับพี่ชายมาลุยกันต่อครับรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยนะครับนี่ฮะเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยนะมีรอยคราบเทียนจะสวยพี่มวลสารชัดเจนคมงี้เป็นเนื้อตะกรุดเงินทองหน้าครับเป็นเนื้อตะกรุดเงินทองหน้าครับหายากๆพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สามเลขค้นเบอร์หนึ่งสามครับเงินเงินทองหน้าครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมครับนั้นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ มาดูกันต่อครับรายการที่ยี่สิบสองครับรายการที่สองเป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับนะเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับเป็นตะกรุดเงินทองหน้าครับมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับเนื้อเขียวมรกตสวยๆคมๆแบบนี้พี่ด้านหลังอักขระชัดเจนครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทครับ เจ็ดร้อยบาทนี่ราคาเดิมนะครับพี่ชายนะฮะไม่มีขึ้นไม่มีลงครับนะพอมาแบ่งปันพี่น้องราคาเดิมครับมาดูกันต่อครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเป็นเลขตะกรุดเลข code number เก้าศูนย์ครับตะกรุดเงินทองหน้าพี่นะตะกรุดเงินทองหน้าพี่นะครับนี่สวยๆเลยครับตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะเลขค้นเบอร์เก้าศูนย์ด้านหลังยันคมชัดแจ๋วครับเนี่ยฮะ รายการนี้แบ่งปันน้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับนะรายการที่ยี่สิบสามครับ มาดูกันต่อวิชารายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเนี่ยฮะเนื้อพระผงพุทธคุณพี่ตะกรุดเงินแท้ครับตะกรุดเงินแท้ด้านหลังโรยเพชรหน้าทางครับด้านหลังโรยเพชรหน้าทางพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายมาดูกันต่อเลยครับพี่ชายนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จด้านหลังโรยเพชรหน้าทางด้านหลังโรยเพชรหน้าทางเป็นตะกรุดเงินเดี่ยวพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับนะฮะแล้วดูกันต่อพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบหกครับ มาดูต่อครับรายการยี่สิบหกครับรายการยี่สิบหกเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับเป็นเนื้อพระผงพุทธคุณครับนะตะกรุดเงินสามแท้ตะกรุดเงินแท้สามดอกครับตะกรุดเงินแท้สามดอกครับรายการนี้เนื้อผงพุทธคุณครับราคาเท่ากันพี่ราคาเท่ากันเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทถ้าใครยกคู่องค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับที่เป็นตะกรุดเงินสามดอกนะฮะและตะกรุดเงินทองหน้าสามดอกครับยกคู่วันนี้ผมแบ่งปันพี่น้องไปแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายมาดูกันต่อครับรายการต่อไปครับนะรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อผงเกิ้ลคกครับตะกรุดเงินแท้สามดอกครับตะกรุดเงินแท้สามดอกเลขค้นเบอร์สามสามเลขค้นเบอร์สามสามเลขเบิ้ลสวยอย่างงี้พี่เลขเบิ้ลสวยอย่างงี้พี่รายการนี้เปิดแบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทยกคู่นะสามดอกรายการผมเปิดแบ่งปันแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทครับ มาดูกันต่อครับเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเนื้อพระผงขาวสมเด็จพี่เลขค้นเบอร์สี่สองเลขค้นเบอร์สี่สองพระผงขาวสมเด็จในการนี้แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทตะกรุดเงินสามดอกเบิ้ลกันเลยนะครับ มาดูต่อครับวิชารายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้าเป็นเนื้อพระอิฐลงรักนะครับเนื้ออิฐลงรักครับนันตะกรุดเงินแท้สามดอกครับเลขค้นเบอร์หกเก้าพี่เลขค้นเบอร์หกเก้าพี่สวยอย่างนี้ครับมีรอยกระเทาะเออไม่ใช่รอยกระเทาะนะครับเป็นคลิปผงติดนิดหนึ่งครับรายการนี้ปัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องครับนะเจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมพี่รายการนี้แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเหมือนเดิมถ้ายกคู่ที่องค์ละเจ็ดร้อยบาทด้วยกันนะผมขอแบ่งปันพี่น้องที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ มาดูต่อพี่ชายครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการสุดท้ายท้ายสุดครับเป็นเนื้อพระผงเทียนชัยครับติดตะกรุดเงินสามดอกครับติดตะกรุดเงินสามดอกครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องไปที่เจ็ดร้อยบาทครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเจ็ดร้อยบาทพี่เลขคนเบอร์สี่เจ็ดครับเลขคนเบอร์สี่เจ็ดครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางพี่สบายใจได้ครับรุ่นหนึ่งรุ่นแรกเล่นกันยาวๆพี่รุ่นหนึ่งรุ่นแรกเล่นกันยาวๆครับพี่นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับเจ็ดร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับยกคู่นะสามดอกด้วยกันพี่ผมเปิดแบ่งปันพี่น้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับจากวันนี้ครับชอบสนใจรายการไหน อี พี ไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะตอนแรกนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพี่ขอบคุณมากๆครับ